เรื่องราวรักโรแมนติกของพยาบาลสาวที่เหงาใจช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีปัญหาทางการทูตระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่เกี่ยวกับการเมืองนะเรื่องนี้แล้วเขาก็ได้โพสต์อะไรสวยๆงามๆตามภาษาของคนสวยแต่แล้วก็จะมีชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจตระเวนชายแดนเข้ามากด Like ติ้งคนสวยกด Like เสร็จปุ๊บแล้วก็แอบเข้ามาทักทายเพราะว่าหลงไหลในความสวยความงามของเธอทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันมีอุดมคติมีความรักที่หวานชื่นให้แก่กันจนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละเป็นคนที่ใช่ก็คบหากันจนจดทะเบียนสมรสกันเสร็จแล้วในวันที่มีการแต่งงานกันแม่ของเจ้าบ่าวเว้ยเขาก็บอกว่าโอ้ยตัวเขาเหม็นกระเทียมเขาไม่อยากจะออกมาเจอกับใครแต่ครั้นี้ทางเจ้าบ่าวก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องมาเจอกับญาติของทางเจ้าสาวหน่อยพอออกมาเสร็จปุ๊บแม่ของเจ้าบ่าวก็ออกฤทธิ์ทันทีด้วยความรักลูกหวงลูกแล้วเขาก็บอกว่ายังไงรู้ไหมครับเขาก็บอกว่าบอกกับญาติของเจ้าสาวโอ้ยฉันนะรักลูกชายไม่อยากให้ลูกชายเนี่ยมาแต่งงานกับลูกสาวหลานสาวของพวกคุณเลยคุณรู้ไหม ตายหาแล้วเจ้าสาวก็รู้สึกว่าอ้าวแบบนี้ได้ยังไงอ่ะก็เป็นหนึ่งคอมเมนต์ที่ให้แก่กันแล้วมีข้ออ้างบอกว่าเนี่ยเป็นมะเร็งอ้าวคราวนี้ทางเจ้าสาวก็รู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจพอเริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันปุ๊บเจ้าสาวก็เริ่มไปค้นประวัติของแม่สงสัยอยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงเกลียดฉันนักหนาเป็นมะเร็งอะไรหรือเปล่ายังไงก็เลยค้นประวัติพอค้นประวัติเสร็จปุ๊บอ้าวรู้แล้วว่าแม่เนี่ยไม่ได้เป็นมะเร็งแล้วแม่บอกว่าเธอรู้ได้ไงหมอยังตรวจไม่เจอเลยเนี่ยหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยตรวจไม่เจอฉันต้องไปตรวจอีกโรงพยาบาลนึงถึงจะเจออ้าวความบาดหมางไม่ถูกชะตากันระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ก็เป็นธรรมดาครับเหมือนในหนังเลยเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็รู้สึกระหองระแหงกันมาเรื่อยๆจนคุณแม่บอกว่าลูกสะใภ้คนนี้มันต้องมีการวางยาเสน่ห์ยาแฝดให้กับลูกฉันแน่ๆเลยก็มีการเถียงกันทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวทางลูกสะใภ้ไปเล่าให้กับญาติพี่น้องฟังทางฝ่ายผู้ชายก็บอกว่าไม่จริงไม่จริงโกหกมั่วมั่วโม้สุดท้ายก็อย่าขาดจากกันอย่าขาดกันแบบไหนก็ไม่รู้นะอย่าได้สักพักหนึ่งผู้ชายมาของ้อกลับไปผู้หญิงก็กลับไปอีกด้วยความว่ายังมีความรักอยู่แม้กระทั่งอยู่ในรายการโหนกระแสที่มาออกพูดไปพูดมาไอ้ผู้หญิงก็ยังที่รักยังเขาอยู่เลย <laughs> แต่ว่าทางผู้ชายเนี่ยดูแปลกๆเวลาผู้หญิงจะพูดถึงเรื่องราวตอนที่คุณหนุ่มถามจะบอกว่าเป็นยังไงอ่ะมีความขัดแย้งกันยังไงผู้หญิงจะพูดปุ๊บผู้ชายก็จะคอยแทรกมีมันดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่มี อะไรที่จะต้องคอยปิดบังไม่ให้ผู้หญิงมีจังหวะในการพูดได้อันนั้นแต่ว่าเป็นบางช่วงนะบางช่วงเขาก็ปล่อยให้พูดแต่ช่วงที่มันจะมีจังหวะอย่างกรณีเงิน 1.2 ล้าน ผู้หญิงเลยบอกว่าเป็นเงินที่เก็บมาเพื่อจะเอาใช้ ในงานแต่งงานแต่ผู้ชายบอกเอาไปลงทุนฟิตเนสส่วนพอผู้ชายก็บอกว่าเปล่าไม่ใช่เงินของผู้หญิงเป็นเงินที่ไปกู้จากสหกรณ์ของตำรวจมาคราวนี้เขาก็มีหลักฐานในการกู้สหกรณ์ตำรวจแต่ทางผู้หญิงเนี่ยมีเป็นการให้โดยอาจจะเป็นการโอนเงินหรือว่าเงินสดตรงนี้ไม่ได้เอาหลักฐานมาให้ชัดเจนแต่ดูจากพฤติกรรมของผู้ชายแล้วเหมือนกับว่าเงินตรงนี้ก็เอาไปเงินตรงสหกรณ์ก็กู้อันนี้เป็นข้อสงสัยข้อเท็จจริงเขาก็ยังไม่มีเขาจะไปฟ้องร้องกันในศาลอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งอันนี้เราใช้จุดสังเกตเวลามองจากรายการโหนกระแสไงดูจากคำพูดที่ฝ่ายผู้หญิงเล่าให้คุณหนุ่มฟังในรายการโหนกระแสพีคมากมันหามากผู้หญิงเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าแม่ผัวเขาเนี่ยมาด่าเขาว่ายังไงแล้วเขาบอกว่าพูดออกรายการได้ไหมคุณหนุ่มถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคุณหนุ่มบอกเอาเลยพูดเลยพูดเลยพอผ่านจากเหตุการณ์ป้าคนนั้นมา <laughs> ป้าคนนั้นเขาถามคุณเคยรายการย้อนอดีตอันเก่าคุณหนุ่มบอกว่าป้าคนนั้นถามว่าพูดออกอากาศได้ไหมคุณหนุ่มบอกพูดมาเลยป้าคนนั้นบอกว่ากล้วยมันไม่ใช่กล้วยนะมันเป็นคอควายมันเป็นคอควายนั่นแหละคุณหนุ่มตกใจกลัวคสช.จะมาตัดรายการจะโดนแบนเอาก็เลยรีบขอโทษขอโพยใหญ่ก็เลยบอกว่าเขียนมาดีกว่าผมอ่านดูก่อนก่อนคุณจะพูดเอ้าโอ้โหคำมันแรงบอกว่าอย่าเพิ่งพูดฮะอันนี้ก็เป็นส่วนพลิกและอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกที่เขาเราของระแหงกับ ทางแม่ผัวก็คือผู้หญิงเนี่ยมีการเอากางเกงในไปตากอยู่ที่ชั้น2การตากกางเกงในไว้บนชั้น2เนี่ยมันในจุดที่เปิดเผยเนี่ยมันดูเหมาะสมไม่เหมาะสมไหมแต่บางบ้านเขาก็ถือจริงๆนะไอ้เรื่องเนี้ยก็ระวังกันหน่อยนะจะคิดอย่างผู้หญิงคนเนี้ยบางทีก็ไม่ได้ถ้าเกิดไปตากอยู่ในห้องเขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไรไงตากอยู่ระเบียงหลังห้องไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมาตากตรงที่เปิดโชว์ให้คนเห็นเนี่ยคนที่เขาถือในความเหมาะสมเนี่ยมันก็ไม่ดีเพราะว่ากางเกงในของผู้หญิงเขารู้สึกว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรประจำเดือนมันเป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณเขาก็ทำฟิตเนสจนรู้สึกว่ารายได้ดีผู้หญิงก็รู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมาออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนสแล้วก็อย่าแต่งชุดพยาบาลมาเดี๋ยวคนจะรู้ว่าเป็นพยาบาลอันนี้เป็นความรู้สึกของผู้หญิงรู้สึกว่าเขาจะห่างเหินไปกีดกันแล้วก็เหมือนกับจะไปมีผู้หญิงคนใหม่เพราะว่าเขามีการถ่ายรูปเอามาอวดเอามาโชว์นอกจากว่าไม่ให้มาออกกำลังกายแล้วเขาก็จะมีทำเพจทำให้เป็นแอดมินคอยพูดถึงคอยโปรโมทกิจกรรมที่ของในฟิตเนสใช่ไหมเขาก็ไม่ให้ฝ่ายหญิงเป็นแอดมินแล้วก็ฝ่ายหญิงก็มาดูตรวจสอบบัญชีมาดูบัญชีช่วยกันแบบนี้เขาก็บอกว่าไม่ให้ฝ่ายหญิงรับรู้ แล้วก็มีเรื่องพีคอีกเรื่องหนึ่งพอเขาทะเลาะกันหย่ากันแล้วเนี่ยมีการที่ทางแม่ผัวเนี่ยเอามีดจะมาแทงใช่ไหมที่ว่าเรื่องทำเสน่ห์ยาแฝดเอากางเกงในตากชั้นสอง คราวนี้เขาก็รู้สึกว่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ทั้งผู้ใหญ่เด็กทางฝ่ายชายเนี่ยก็ไปบอกผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงว่าอยากจะกลับมาคืนดีกันคราวนี้ทางญาติของฝ่ายหญิงก็เลยพามาเสร็จปุ๊บมาเจอกับตัวแม่แม่บอกว่าถ้าอยากจะกลับมาดีกันเนี่ยจะต้องก้มกราบฝ่ายหญิงก็บอกว่าถ้ากราบเพราะความผิดหนูจะไม่กราบแต่ถ้ากราบเพราะว่าหนูเป็นลูกสะใภ้หนูจะกราบคราวนี้ทางแม่ผัวก็บอกว่าเธอเป็นชาวนาเป็นแค่พยาบาลจนๆนี่ทำให้ผู้ฝ่ายหญิงรู้สึกยิ่งตกต่ำลงไปอีกทางย่าของฝ่ายหญิงก็พูดเป็นภาษาอีสานเลยบอกว่าเลี้ยงหลานด้วยเลี้ยงหลานของฉันมาด้วยความหักก็เลี้ยงหลานมาด้วยความรักใครเป็นคนอีสานช่วยแก้ไขหน่อยนะถ้าพูดไม่ถูกเขาก็จะบอกว่าลูกหลานเขาก็ถึงจะจนแต่เขาก็เลี้ยงมาด้วยความรักถ้าลูกหลานเขาไม่ดีเนี่ยลูกเขาก็จะเอาลูกเขากลับแล้วกันถ้าฝ่ายหญิงพูดไปแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปโอ้โหมันก็ฟังที่ฝ่ายหญิงพูดอ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะ inner ออกมาจากใจข้างใน ไม่รู้นะลำเอียงไปทางคนสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราแต่ว่าดูจากอากัปกิริยาต่างๆแล้วรู้สึกอย่างนั้นทางฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าโดนดูถูกขนาดนี้ทางญาติที่มาด้วยกันเขาก็เลยบอกว่ากลับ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 แล้วก็ไปแจ้งความเลยข้อหาพยายามฆ่าเพราะว่ามีการเอามีดแทงแต่ทางฝ่ายชายบอกว่าไม่มีแม่เขาไม่เคยทำอย่างนั้นอ้าวตายหาแล้วแล้วเรื่องจริงมาอยู่ตรงไหนไอ้คู่นี้ก็แปลกนะฟังเล่าเนี่ยฟังเขาเล่าฝ่ายหญิงเล่าเนี่ยฝ่ายหญิงยังรักผู้ชายอยู่นะยังมีที่รักที่รักอะไรอยู่เสร็จแล้วเล่าด้วยความอึดอัดเจ็บช้ำน้ำใจเล่าไปแล้วก็ร้องไห้ไปไอ้คนที่คอมเมนต์ก็มาก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้เฮียหนุ่มกินอาหารหมาแน่เลย แบบนี้ผู้หญิงเล่าบอกว่าขนาดวันที่จะก่อนที่จะตกลงที่จะไปหย่ากันฝ่ายชายก็โทรมาต่อว่าผู้หญิงมึงทั้งเป็นพยาบาลไม่สวยจนมึงเอาอย่ามาออกไปมึงออกไปจากชีวิตของกูได้ไหมสุดท้ายแล้วเอาตกลงหย่ามาเซ็นหย่ากันเสร็จปุ๊บหย่าปั๊บแม่งชวนกลับไปอยู่ด้วยกันปุ๊บอะไรของมึงวะเรียกว่าหย่ากันตอนบ่ายตอนเย็นฝ่ายชายก็มาง้อโอ้โหรวดเร็วทันใจมันก็น่าคิดนะฝ่ายชายก็บอกว่าฝ่ายหญิงไปมีคนอื่นในเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับอ้าวแล้วมึงรู้ว่าเขาไปมีคนอื่นในฝ่ายชายนี่นะแล้วมึงก็ให้เขากลับมาแล้วให้เขายอมรับเพื่อตัวเองจะไปมีคนอื่นด้วยมันเป็นการล้างแค้นมากกว่าความรักสำหรับฝ่ายชายแต่ฝ่ายหญิงนี่ก็แปลกบอกว่าหย่ากัน2 วันไปมีคนใหม่เลยไอ้คุณหนุ่มก็งง2 วันคุณหนุ่มก็2 วัน หย่าไปแล้วไปมีคนใหม่ภายใน2 วันผู้ฝ่ายหญิงก็บอกว่าคุยกันมาก่อนแล้วอ้าวนี่ไงทำให้ฝ่ายชายมันก็สงสัยโอ้ยคู่นี้แม่งปวดตูตึบแต่ฝ่ายหญิงบอกว่าคุยกันแบบเพื่อนแต่พอหย่าเสร็จปุ๊บไอ้เพื่อนนั้นแม่งสวมรอยเป็นผัวไปเลยเอ้าตายห่าแล้วนี่หน้ามันถึงสงสัยระแวงซึ่งกันและกันฝ่ายหญิงก็บอกว่าฝ่ายชายเนี่ยคอยไปตามละลานไปมีแฟนใหม่คนไหนก็จะตามละลานจนแฟนคนนั้นน่ะจะต้องเลิกกับฝ่ายหญิงฝ่ายชายบอกว่าตอนที่จดทะเบียนกับผมแล้วเนี่ยก็ยังมีคุยแชทกับคนอื่นเอาแชทมาโชว์ในรายการโหนกระแสเลยแชทกับทั้งฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายก็คุยกันกุ๊กกิ๊กดูแล้วมันก็สอง สองจิตสองใจไม่ถึงขนาดกับเป็นลามกแล้วมันก็เหมือนกับเพื่อนสนิทคุยกันแต่มันมีรักนะอะไรนะทำให้รู้สึกสงสัยไปได้คนที่เป็นผู้ชายเป็นแฟนเป็นผัวเป็นสามีมันเจอแบบนี้มันก็คิดแม่งจินตนาการขนาดในโทรศัพท์มึงยังคุยอย่างนี้วันหลังรับหลังกูจะเป็นไงหรือเปล่ามันก็อดคิดไม่ได้ไว้แบบนี้ไอ้ฝ่ายชายมีการโทรไปสอบถามกิ๊กของผู้หญิงว่าได้กันกี่ครั้งแล้วไอ้ทางนั้นก็บอกว่าโอ้ผมก็กันไม่กี่ครั้งแต่ครั้นี้ถ้าผมรู้ว่าตอนนั้นยังไม่หย่าจากพี่ผมก็ถอยออกมาแล้วฝ่ายผัวเนี่ยเขามีหลักฐานเตรียมพร้อมเพราะว่าเขาเป็นตำรวจไงเมื่อทั้งผัวเปิดไทม์ไลน์ต่างๆทั้งคลิปเสียงทั้งแชทระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็มีการยอมรับไปมาว่ามีการมาคุยกันอะไรกันคุณหนุ่มหันไปมองทางฝ่ายหญิง กูจะเชื่อมึงได้ไหมวะเนี่ยเห็นทีแรกฟังแล้วพูดออกจาก inner จากหัวใจแต่พอมาฟังข้อมูลฝ่ายนี้เริ่มงงมีพีคประจำรายการคุณหนุ่มหันไปมองทั้งสองคนบอกว่าไหวนะทั้งสองคนตอบว่าไหวไหวครับไหวค่ะแต่คุณหนุ่มบอกว่าแต่กูเนี่ยจะไม่ไหวแล้วแม่งเอ้ยฝ่ายชายบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเลิกกับเขา2 วันมีแฟนใหม่แต่ทางฝ่ายชายก็บอกว่า3 เดือน 4 เดือนผมถึงจะมีแฟนใหม่เพราะว่าผมจับได้ว่าเขาไปมีกิ๊กอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2อุ้ยจากการที่เถียงกันเรื่องฝ่ายชายบอกว่าฝ่ายหญิงไปมีคนอื่นฝ่ายหญิงก็บอกว่าที่น้อยใจจากฝ่ายชายที่บอกว่าให้ออกจากชีวิตไปแล้วเวลาฝ่ายหญิงจะอธิบายเรื่องราวต่างๆเนี่ยฝ่ายชายจะสวนตลอดเหมือนกับว่าจะกลบเกลื่อนเพื่อจะปกปิดแล้วก็ปิดบังในสิ่งที่ตัวเองได้พูดและกระทำคือเรียกว่าจะดิสเครดิตทางฝ่ายหญิงเลยจากรายการนี้โหนกระแสเนี่ยทำให้รู้เลยว่าทางฝ่ายชายเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างแล้วก็เอาคลิปหลักฐานต่างๆเนี่ยมาเป็นพยานในการที่ฝ่ายหญิงเนี่ยไปฟ้องทั้งฟ้องเขาแล้วก็ฟ้องแม่เขาอีกอย่างหนึ่งฝ่ายชายเนี่ยเตรียมหลักฐานต่างๆเพื่อจะไปแบล็กเมย์มือที่3อีกคนหนึ่งที่ว่าเรียกเงินเขาเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาททางฝ่ายชายนี่สุดยอดบอกว่าผมอ่ะไปคบผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ส่งรูปไปเนี่ยให้ทางฝ่ายหญิงดูเนี่ยเพื่อจะให้ผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนนิสัย เพื่อให้เขารู้ว่าผมอ่ะก็มีเสน่ห์คบคนอื่นได้ทางฝ่ายหญิงบอกว่าอ้าวแล้วไหนบอกว่าไม่มีกิ๊กไม่มีอะไรกันตลอดระยะเวลา4 เดือนแค่ส่งรูปมาให้ดูเฉยๆแค่ยั่วให้เขาหึงเฉยๆอยากจะให้เขาเปลี่ยนนิสัยตัวเองอยากจะเที่ยวอยากมีความสุขแล้วจะแกล้งล้างแค้นทางฝ่ายหญิงแต่กลับบอกว่าอยากให้เขาเปลี่ยนนิสัยคุณหนุ่มก็งงอะไรของมึงระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายเถียงกันไปเถียงกันมามีคนคอมเมนต์เข้ามาถามบอกกับคุณหนุ่มเลยบอกว่าคุณหนุ่มเดี๋ยวเราจะต้องไปกินอาหารหมากันแน่เลยเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยเหมือนกับยังมีการพ่อแง่แม่งอนกันอยู่เฮ้ยคุณหนุ่มบอกว่าไม่มีทางเพราะทางผู้หญิงเนี่ยผัวเขาก็มาด้วยผัวใหม่ของเขา <laughs> ทั้งฝ่ายผู้ชายนี่นะทั้งใช้ความเป็นตำรวจไปแบล็กเมย์ทั้งแฟนของทั้งฝ่ายหญิงที่พอหย่ากันปุ๊บแล้วก็เป็นเพื่อนเก่ากันแล้วก็ไปเป็นแฟนกันปั๊บอันนี้ไปจัดการเขาเลยเอาแชทให้เขายอมรับอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็เรียกเงินเขา100,000 บาทมืออาชีพนะมึงทั้งฝ่ายชายที่ชื่ออาร์ตนี่นะไม่ใช่แค่ธรรมดาบอกว่าเขาต้องชดใช้ค่าที่ละเมิดต่อผมเป็นเงิน100,000 บาททั้งฝ่ายหญิงรีบตอบทันทีฝ่ายหญิงนี่ชื่อบุ๋มบิ๋มรีบตอบทันทีบอกว่าเพราะอาร์ตไปขู่ฆ่าเขาไม่ใช่แค่ฆ่าละเมิดอ้าวอาร์ตแกไม่ธรรมดานะสุดท้ายทางฝ่ายชายนี่นะไออาร์ตนี่คือไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าความเป็นตำรวจก็ไปละลานพอผู้หญิงไปมีคนใหม่ไปละลานแล้วก็ยอมรับอยู่ในทีแล้วเรียบร้อยแล้วว่าไปละลานเขาจริงแต่ก็อ้างว่าผู้หญิงเนี่ยรักเขาอยากจะกลับมาจริงๆแล้วตัวเองอ่ะบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าไปง้อเขาแต่ตอนหลังเนี่ยมาอ้างว่าเขารักเขาอยากจะกลับมาเสร็จแล้วก็มีการแบล็กเมย์ทางฝ่ายชายไม่รู้กี่คนบ้างแล้วเนี่ยแต่ที่มันพีคที่สุดคือฝ่ายชายเนี่ยมีการแอบถ่ายตอนที่มีอะไรกันกับฝ่ายหญิงแล้วก็เอาไปแล้วก็มีขู่ว่าจะเอาไปประจานแล้วก็มีประจานไปแล้วด้วยในกลุ่มไลน์ของกลุ่มของเพื่อนๆที่เป็นตำรวจกับเขาแล้วพอดีมันมีน้องชายของเพื่อนของทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็ไปอยู่ในกลุ่มนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟังฝ่ายหญิงก็เลยนี่ก็เลยรู้แต่ครั้นี้ทางฝ่ายชายก็บอกว่าเปล่าไม่ได้แอบถ่ายมีตกลงกันแล้วว่าถ่ายได้ตามปกติฝ่ายชายพูดเองเออเองด้วยความที่เป็นตำรวจก็เลยใช้สิ่งนี้ในการที่จะไปแบล็กเมย์แล้วก็คอยรังควานฝ่ายหญิงในทุกๆเรื่องในทุกๆตอนพอทางฝ่ายหญิงพูดถึงเรื่องเอาคลิปไปปล่อยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาผู้หญิงอ่ะอนุญาตให้เขาถ่ายทั้งคลิปแล้วก็มีพูดถึงเรื่องว่าบิวอะไรต่างๆกับผมอยู่ตลอดเวลาอ้าวเฮ้ยตอนมึงเป็นแฟนกันมึงก็พูดได้แต่ถ้ามึงเลิกกันแล้วเนี่ยมึงเอาคลิปออกไปเผยแพร่ประจานถึงมึงจะบอกว่าเขายินยอมก็ไม่ได้แล้วเขาถ้ามายินยอมก็ยิงแล้วเป็นไงไม่มีสิทธิ์ว่าเฮ้ยแบบนี้มึงไม่มีความเป็นผู้ชายเลยนี่หว่าแย่มากๆเลยทั้งฝ่ายชายเป็นคนละเมิดฝ่ายหญิงไปแอบถ่ายอะไรต่างๆและพยายามจะเอามาเปิดเผยเอาไปอวดเอาไปกลั่นแกล้งแล้วพอถึงเวลาผู้หญิงออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองของฝ่ายชายก็เลยพยายามบอกว่าผู้หญิงชอบเรื่องแบบนี้ส่งภาพอันนั้นอันนี้มาให้มันทำอย่างนี้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยมึงเป็นผู้ชายแล้วมึงทำอย่างนี้แล้วจะบอกว่าผู้หญิงเขาทำอย่างนี้จนชินแล้วมึงก็จะไปทำละเมิดของเขามีการบอกว่าถ่ายรูปต่างๆอ่ะถ่ายต่อหน้ามึงจะถ่ายต่อหน้าเขามึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปเปิดเผยแบบนี้ไอ้ทุเรศเลยมีหลักฐานอยู่ในแชทไลน์ทางฝ่ายหญิงได้แคปเก็บไว้ฝ่ายชายมีการขู่บอกว่าจะส่งคลิปอันนู้นอันนี้ไปให้คนอื่นดูพอฝ่ายหญิงพูดเอามาเหมือนว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเธอจะต้องสังคมเขาจะไม่ยอมรับเธอฉันจะเปิดเผยเธอนี่แหละคือสิ่งที่เป็นคลิปลับที่ผู้หญิงบอกว่าจะเปิดเผยส่วนผู้ชายมันไม่ใช่แชทแม่งเป็นคลิปเลยแล้วมันก็ขู่เท่ากับว่าผู้ชายเนี่ยจะคอยขู่ผู้หญิงอยู่เรื่อยๆแต่เวลามาออกรายการโหนกระแสก็จะบอกว่าเปล่าผมไม่ได้พูดผมไม่ได้ขู่แม่ง ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลย สิ่งที่แกทำชัดเจนเลยคือไปแบล็กเมย์เอาเงิน100,000แล้วบอกว่าค่าละเมิดอันเนี้ยบ่งบอกถึงพฤติกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง สรุปกันต่อหน้าฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายชายถ่ายไว้20 คลิป แล้วก็จะส่งไปขู่กับแฟนคนใหม่ของฝ่ายหญิง ฝ่ายชายก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฝ่ายชายถ่ายจริง ๆ แล้วก็ขู่จริง ๆ แต่ไอ้ส่งจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยต้องดูต่อไป เพราะว่ามันอยู่ในชั้นศาลเขาต้องไปคุยกันเองให้ทางฝ่ายหญิงนี่พูดไปพูดมาก็จะเผลอคุยว่าที่รักกันอยู่นั่นน่ะไอ้คนดูก็ลุ้นไอ้แดกอาหารหมากันหรือเปล่าว่าวันนี้ สรุปแล้วการปล่อยคลิปนั้นอาจจะยังไม่มีจริงเลย เพราะว่าฝ่ายชายจะระแวงฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็จะระแวงฝ่ายชาย ฝ่ายชายก็คิดว่าผู้หญิงอ่ะไปมีคนอื่น ฝ่ายหญิงก็คิดว่าผู้ชายไปมีคนอื่น แม่งรักกันมากจนหึงกัน สุดท้ายแล้วฝ่ายชายก็คอยขู่คอยกลั่นแกล้ง แล้วที่สำคัญเสือกมีคลิปคอยขู่ฝ่ายหญิงได้อยู่เรื่อยๆ แต่ที่มันพีคสุดๆเลยก็คือตอนที่ฝ่ายหญิงไปมีผู้ชายคนใหม่ ซึ่งเขาก็หย่ากันแล้วมันอาจจะคาบเกี่ยวยังไงกันก็ไม่รู้นะ แต่ฝ่ายชายเนี่ยไปแบล็กเมย์เขาบอกว่าคุณละเมิดผมเก็บเงิน 100,000 บาท ตรงนี้มันก็เลยถือว่าจิตใจของฝ่ายชายนี่มีโอกาสเพลี่ยงพล้ำทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเกิดอันตรายได้ในวันข้างหน้าเกิดเขาไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องปรับความเข้าใจกันทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงงอนกันไปงอนกันมาคราวนี้แต่ฝ่ายชายเนี่ยมีความลึกลับแล้วก็คอยที่จะคอยกลั่นแกล้งฝ่ายหญิงเนี่ยอยู่มากกว่าเพราะว่าความที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายขนาดฝ่ายหญิงจะไปเอาเสื้อผ้าก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้พอมาออกรายการโหนกระแสบอกว่าอ่ะไปเอาได้แล้วอ้าวนี่ไงแล้วหลังจากนี้เขาจะต้องฟ้องกันต่อไปหรือเปล่าหรือว่าฝ่ายหญิงจะเลิกฟ้องสรุปแล้วฝ่ายหญิงก็ไปเอาเสื้อผ้าไปเอาน้ำหอมก็จบฝ่ายชายก็ยอมให้ไปง่ายๆก็จบคราวนี้ฝ่ายชายชอบขู่เรื่องคลิปคราวนี้พอถูกถามก็บอกว่าผมไม่ขู่แล้วแล้วก็รับปากว่าจะลบคลิปอยู่ในรายการโหนกระแสเอ้าพวกเราวันนี้คุณหนุ่มกรรชัยบอกว่ากูไม่ต้องกินอาหารหมากันแล้วเพราะว่าทั้งสองคนเขาก็ต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวไปมีแฟนใหม่อะไรกันแล้วก็เรื่องนี้ก็จบลงด้วยประการฉะนี้ครับขอขอบคุณและก็สวัสดี